มัมส์รูมเด็กที่สองนะคะอยู่กับครอบครัวกันตบุตรเหมือนเดิมเมื่อกี้พี่น้องอ่อนทิ้งท้ายไว้ว่าเราจะมาพูดคุยว่าครอบครัวนี้นะคะปลูกฝังเรื่องภาษาอย่างไรไม่เพียงเท่านั้นเขาทำงานกันเป็นทีมค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาคุยกันแต่อยากถามมุมมองก่อนทำไมถึงมีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องการให้ความสำคัญเรื่องภาษาอย่างไรคะ
อืม
ให้คุณพ่อก่อนค่ะ
อ่ะให้คุณพ่อให้คุณพ่อ
คุณพ่อคุณแม่เก่งภาษาไหม
อ่าได้ครับภาษาอังกฤษครับผม
และทำไมถึงมองเรื่องนี้ว่าอยากจะมองเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องสำคัญของลูกคะ
เพราะเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่แบบภาษาไทยมัน มันอะไรแบบมันไม่พอแล้วอะครับ
มันไม่พอมันอยู่ไม่ได้
ภาษาอังกฤษจริงๆภาษาอังกฤษมันเป็น basic แล้วอะฮะ
ที่ต้องรู้อยู่แล้วคืออย่างน้อยต้องสองอยู่แล้วและมากกว่านั้นก็คือ
ใช่ครับใช่ ใช่ ยิ่งดีครับ
ยิ่งดีอืมคุณแม่ล่ะคะ
ใช่
ก็เหมือนคุณพ่อใช่ค่ะแล้วก็เห็นว่าเขาเป็นลูกสาวด้วยอ่ะก็คือแบบถ้าไม่ได้วิชาชีพอย่างอื่นก็ได้ภาษาติดตัวไปก็ยังดีอย่างเงี้ยค่ะใช่
คิดเหมือนกัน อืม อ่ะอยู่ไหนก็อยู่ได้ใช่ไหมคะไปไหนก็ไปได้
ใช่ครับ
ค่ะ
อืม
อ่าทั้งสองคนให้ความสำคัญ แต่ที่สำคัญยิ่งกว่า
เอา
คือใครคะที่สนับสนุนแล้วเห็นด้วยและเป็นคนปฏิบัติ จนแบบว่าเราต้องยินยอมคล้อยตาม คือใครคะ
คุณปู่ครับ
คุณปู
คุณปู่ฮะ
ยัง่ไงคะคุณปู่ทำอะไร
คุณปู่ยังไงคะ
คุณปู่พูดภาษาอังกฤษตั้งแต่ ตั้งแต่เกิดอะครับ
คือคุณปู่พูดกับหลานตั้งแต่
กับ กับหลานนะฮะ
หนูกินหนูกิน
เกิดเลย
ใช่ครับจน
โอ้
หลานๆเข้าใจว่าเป็นต่างชาติ
และหลานเข้าใจว่าคุณปู่เป็นชาวต่างชาติ
แสดงว่าไม่พูดภาษาไทยเลยจนจนหลานไม่รู้ว่านี่คือคนไทยนะนึกว่า
ไม่พูดภาษาไทยเลยครับ ใช่ครับ
ค่ะ
คุณปู่เป็นอีกชาติหนึ่ง
อ่า
ใช่ฮะ
คุณปู่เก่งจังเลย
นี่คุณปู่ นี่คือคุณปู่
โอ
แสด้งว่าคุณปู่ต้องแบบว่า
หล่อด้วยหล่อด้วยยังหนุ่มอยู่เลยเนาะ
เป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษไหมคะ
เป็นไหม
เป็นอาจารย์ครับแต่ก่อนเคยเป็นอาจารย์ครับ
นั่น
เก่งจริงเป็นอาจารย์
ใช่ครับแต่ก่อนเคยเป็นอาจารย์
อ๋อดีเนาะ
อ๋อ แล้วคือคุณปู่ไม่พูดไทยกับหลานเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่พูดไทยกับหลานเลยแล้วปกติคุณปู่นี่จะพูดกับเบิร์กเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วฮะ
อ๋อ คือพูดกับคุณพ่อเป็นภาษาอังกฤษ
ตั้งแต่ตั้งแต่คุณเบิร์กอายุเท่าไหร่คะ
ตั้งแต่เกิดครับ
อ๋อคุณปู่ก็ก็
อ๋อทำกับคุณเบิร์กด้วยอื
ใช่ครับ
ม
เออมันก็เลยเหมือนกับว่า
เก่งเก่งเก่ง
คุณปู่มามาพูดกับหลานก็เหมือนปกติที่คุยกับคุณเบิร์กนั่นเอง
ใช่ครับ ใช่
แต่เอาจริงๆนะคะหรือว่าคุณปู่จะไม่ใช่คนไทยคะเป็นไหมคะ
คนไทย
เอาเป็นคนไทยนะคะหนูก็เริ่มเริ่มเริ่มตกใจเอ๊ะแต่คุณเบิร์กก็ไม่ได้พูดภาษาไทยเออแล้วเขาพูดภาษาไทยได้ไหมคะ
เป็นคนไทย อ่า อ่า
ได้ครับได้แต่ไม่ค่อยชัด
ได้ค่ะพี่น้องอ่อน
อ่า งั้นอย่างนี้ค่ะตอนที่ก่อนที่ที่เอ่อคุณปู่จะพูดภาษาอังกฤษกับหลานเนี่ยค่ะต้องต้องคุยกันกับกับเอ่อทางคุณแม่ไหมคะว่าเรามีวิธีการที่จะจะเอ่อไปในทิศทางเดียวกันไหมคือคุณปู่พูดภาษาอังกฤษแล้วเราจะพูดภาษาไทยอะไรเงี้ยคือคุยกับคุณแม่ไว้ก่อนไหมอะคะ
อืมทำไมลูก ก็ไม่ได้ไม่ได้คุยอะไรอะค่ะไม่ได้นัดแนะอะไรว่าต้องทำยังไงแต่ก็
ค่ะ อืม
ท่านอยากทำก็ทำ
คือเหมือนใช่ค่ะคือเป็นธรรมชาติของคุณปู่อยู่แล้วที่เขาพูด
ส่วนใหญ่จะอยาก ใช่ครับ
เอ่อแต่เขาเป็นคนชอบใช้ภาษาอยู่แล้ว
ภาษาอังกฤษด้วย ใช่
อ๋อ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่มีอะไรติดขัดได้ยินครั้งแรกก็
ก็
ดี
ครับ
ดีเพราะว่าเราก็อยากส่งเสริมให้เขาได้ภาษาอังกฤษด้วยอยู่แล้ว
เห็นบอกว่าน้องๆเพิ่งทราบไม่นานมานี้ว่าคุณปู่เป็นคนไทยด้วยกัน
อืม
ใช่ครับ
คนไหนคนทั้งสองท่าน
อ่ะ
คน
อ่า
เลยใช่ไหม
นี้
คน
คะ
ค่ะคนโ
คนโตคน
โตครับ
ต
โต
เพราะว่าคุณปู่พูดไทยกับแม่
อ๋อ
คุณปู่พูดไทยกับ คุณใช่แล้วเขาก็เลย
ได้ยิน
อ๋อหมดแล้วลูกค่ะ
ถามว่าคุณปู่พูดภาษาไทยได้เหรอ
อ๋อ
โถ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 ลูกอะไรเนี่ยค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะปฏิกิริยาของน้องตั้งแต่คุณปู่พูดภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เกิดแล้วคนหนึ่งก็สี่ขวบกว่า
อ่า
ครับ
คนหนึ่งสองขวบกว่าความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างเพราะจากการที่ได้ใช้ได้ลองทำจริงๆ
ก็สนิทกับคุณปู่นะครับ
ค่ะหมายถึงว่าการเข้าใจเรื่องภาษาค่ะเป็นยังไง
ใช่ครับเข้าใจเลยฮะ
คือคุณปู่ที่คุณปู่พูดเป็นภาษาอังกฤษต่างๆให้เดินมาให้หยิบของให้ไปทางเขาทำตามคำสั่งได้หมด
เข้าใจเลยครับ ใช่ครับ ใช่ครับเข้าใจฮะ
อืม
อืม
ถ้าอย่างนี้เป็นเขาเรียกว่าถ้าถ้าเราจะให้เด็กๆอะค่ะที่เอ่อสมมุติว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ชมอยู่แล้วอยากจะสอนให้ลูกพูดภาษาอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่เข้าใจคือคนไทยส่วนใหญ่จะอังกฤษคำไทยคำ
ใช่ครับ
อ๋ออ๋อ
แล้วก็จะแบบว่า
ใช่
ต้องมีแปลสมมุติว่า แคทแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ที่บ้านคุณเบิร์กเป็นยังไงอะคะเวลาเวลาที่เราจะพูดภาษาอังกฤษกับลูกคือต้องทับศัพท์ภาษาไทยไหมหรือว่าพูดภาษาอังกฤษไปเลย
ส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษไปเลยครับแต่คือบางทีถ้าเขาถามเนี่ยเราก็อาจจะอธิบายนิดนึงว่าโอเคอ่า
อืม ค่ะ
cat อ่าแมวนะอะไรเงี้ยครับ
ค่ะก็มีบ้างแต่ส่วนใหญ่คือพูดแล้วแล้วตอนแรกๆเขาเด็กๆเขาเป็นยังไงคะตอนที่ที่เขาฟังครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่มีบ้างแต่คือ อืมเป็นธรรมชาติเลยอะฮะส่วนใหญ่คือแบบเป็นธรรมชาติเรียนรู้ทางธรรมชาติเลยอะครับ
อืม
เขาก็ค่อยๆเข้าใจไป
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วเคยเคยถามเล่นๆไหมคะว่าอะไรคือแรงบันดาลใจหรือเหตุผลในการที่คุณปู่ทำแบบนี้
คุณปู่อยากให้
เขาท่านคิดยังไง
คุณปู่อยากให้หลานได้ภาษาครับ
เพราะส่วนใหญ่รุ่นที่ฮิตอาจจะเป็นรุ่นพวกเราเป็นพ่อแม่นี่แหละที่
อ่า
ครับ
จะฮิตว่าคุณแม่คนหนึ่งพูดภาษาไทยคุณพ่อพูดภาษาอังกฤษแต่นี่คือรุ่นคุณปู่แล้วทำตั้งแต่ลูกชาย
ค่ะ ใช
ใช่ครั่บ
อ๋อ
แปลกมาก
ท่านท่านพูดว่ายังไงบ้างนะคะ
ส่วนใหญ่จะคืออยากให้ได้ภาษาอังกฤษจริงๆอะครับอืม
อืม
อืม
เพราะว่า เนี่ยฮะก็ กับเบิร์กก็ได้ผลแล้ว
อ๋อ
ครับก็เลยมา
เอาหมดแล้ว
กับหลานบ้าง
เคยพูดภาษาไทยกับคุณปู่ไหมคะแค่อยากรู้หรือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆของคุณเบิร์กตั้งแต่โตมาจนอายุเท่านี้
ของ ของเบิร์กร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆครับเคยต้องบังคับพูดไทยกัน
อืม
อ่ะเดี๋ยวค่อยไปทิ้งก็ได้ค่ะวางไว้ก่อน
นิดนึงก็เคยครับ
เอาบังคับให้พูดไทย
ใช่ครับเหมือนแบบไปสมมติไปตลาดไปอะไรกันอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ครับ
อ๋อ
แต่มันก็ตลกตลกอยู่ฮะ
อ๋อเขินไปเลยพอเลยพูดภาษาไทยกับคุณพ่อเขินเลยเพราะว่า
เขินครับเขินเขินจริงๆอ่ะใช่ครับ
มันเป็นอย่างนี้มา
ตลอดครับ
ตลอดชีวิตของเรา
ใช่ฮะ
อืมแล้วนอกเหนือจากภาษาอังกฤษแล้วให้ความสำคัญกับภาษาที่สามอีกไหมอะคะ
อยากให้ได้จีนนะครับ
อยากให้ได้จีน
เริ่ม
ใช่ครับ
อ่า
ยังคะ
ยังไม่ได้เริ่มค่ะรอรอให้เขาพร้อมก่อน
ยังไม่ได้เริ่ม เพราะอะไรถึงคิดว่าเป็นภาษาจีนนะคุณเบิร์ก
อ๋อ
เพราะมันเป็นภาษากลางทั่วโลกอะครับ
<laughs> นั่นมันภาษา
อืม แล้วแต่ภาษาภาษาจีนถ้าถ้าคิดว่าเด็กๆเนี่ยจะยากไปไหมคะหรือหรือจะให้เขาเรียนตั้งแต่ตอนไหนคะ
อืม กะจะเริ่มเมื่อไหร่
เริ่มเมื่อไหร่คะ
ถ้าเริ่มเรียนรู้ตั้งแต่เด็กๆน่าจะง่ายนะครับ
ก็ตอนนี้ก็เริ่มได้เลยถ้าเขาโอเคแ
อืม
ใช่ครับ
ใช่
ล้วคุณปู่มองเรื่องนี้ว่ายังไงคะภาษาที่สาม
คุณปู่เขาก็อยากอยากให้ได้ใช่ค่ะ
ก็ก็ดียิ่งเยอะก็ยิ่งดีใช่ไหมคะ
ได้หลายภาษาก็ได้เปรียบเนี่ย
อืมเห็นให้ความสำคัญเรื่องภาษาเนอะพี่น้องออนก็เลยอยากรู้ว่าถ้าอย่างนั้นครอบครัวนี้เขามีแนวทางในการเลือกโรงเรียนยังไง
อืม อ่า
อย่างที่คนโตเรียนอยู่แล้วก็ที่จะให้คนเล็กเรียน
ถ้าอย่างนี้ต้องต้องเรียน อ่า
คือตอนนี้เป็นโรงเรียนไบลิงโกอะฮะที่ที่ส่งเรียนอยู่อะครับ
อืม ค่ะ
อืม
คืออยากให้ได้ทั้งทั้งสองภาษาทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยครับ
ไหมคะ
ไม่ใช่แค่โอเคพูดได้ภาษาอังกฤษได้แต่ภาษาไทยพูดไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่ไงของหนูอะ
อ่ะก็ไม่เอาเหมือนกันภาษาไทยก็ต้องได้เต็มที่เหมือน
ไม่เอาเหมือนกัน
ใช่
กัน
ใช่ครับ
อืมเพราะเราก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยเน่อะ
ใช ใช่
เคยได้ยินผู้บริหารสมัยนี้แชร์ว่าเจอเด็กเก่งๆจำนวนมากแล้วเก่งภาษาอังกฤษด้วยนิสัยดี active แต่ไม่สามารถรับเข้าทำงานได้เพราะว่าน้องคนนี้จะอ่านภาษาไทยไม่ได้
ใช่ครับ
อ่า
เพราะเรายังต้องใช้ชีวิตในประเทศไทยต้องติดต่อลูกค้าที่เป็นคนไทย
ใช่ใช่
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะเอาทั้งสองอย่างต้องให้ได้หมดอืม
ใช่ครับ
อืม แล้วอย่างนี้
คนเล็ก
คนเล็กอะคะก็ก็ด้วยกันเลยหรือเปล่า
ด้วยกันเลย
ค่ะ อะไรนะคะ
ใจเจียน
ใจเจียนภาษาอะไรจ๊ะ
ใจ
ภาษาจีนอ่ะ
นี่ไงได้แล้วอะเห็นบอกว่ายังไม่ได้เรียนเลยอันนี้ได้นิดๆจากการพูด
นะ นะ
ได้
เล่นในบ้าน
อ่าได้จากคุณแม่ครับ
ให้ หนูแนะนำตัวเองสิ
อ๋อคุณแม่พูดภาษาจีนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
โอ้ยไม่ได้ไปเรียนที่ไหนหรอกคุณแม่พูดภาษาจีนไปค่ะ
ให้เนี่ยลองแนะนำตัวเอง อ่า
คุณพ่อพูดภาษาไทยคุณปู่พูดภาษาอังกฤษ
นะ
แล้วก็เดี๋ยวนาตุ๊กจะพูดภาษาต่างๆ <laughs> ภาษาบลาบลาบลาเขาเป็นไงบ้างคะไปโรงเรียนคนนี้วิชาการสันทนาการเป็นยังไงบ้างคะ
ส่วนใหญ่จะเน้นทางสันทนาการครับ
สันทนาการ
สันทนาการ
ร่าเริงเด็กๆอะเนาะชอบเล่น
เนาะ
ชอบไปโรงเรียนไหมลูก ชอบไหมโรงเรียนหนูชื่ออะไรนะ
แล้วหนูชอบทำกิจกรรมอะไร
โรงเรียนอะไรลูก
ปาลินะ ปาลินานี่นี่นี่
หนูชอบทำกิจกรรมอะไรลูกชอบร้องเพลงชอบเต้นบัลเล่ต์รำไทยชอบอะไรลูกกีฬา
แม่ออน
ชอบรำไทย หนูรำอะไรได้บ้าง
แล้วไม่ชอบเต้นบัลเล่ต์เหรอคะ
เรียนไปแล้วนี่
เรียนไปแล้วนี่แล้วหนูชอบรำนะอ่าหนูหนูรำไทยหนูรำอะไรได้
ชอบเสร็จแล้ว
ทำอะไรได้บ้างลูก
เดี๋ยวครูออนสอนแล้ว
เอาไหมเอาไหมเรียนรำไทยไหม
เอาไหมคะ
เรียนรำไทยไหม
นี่เปิดโรงเรียนสอนรำนะ
นี่
อ่ะ
เราเปิดโรงเรียนสอนรำนะ
อัญญาอัญญาอัญญาเคยดูทีวีที่เขาประกวดนางงามไหมแล้วพอคนที่ชนะเขาจะใส่มงกุฎอ่ะหนูเคยเห็นไหมคะที่เป็นเจ้าหญิงนี่คือพี่น้องออนนะคือคนนี้นะ อืมแล้วคนที่จะใส่มงกุฎได้ต้องรำเป็นหนูอยากเรียนรำกับป้าออนไหมเอาไหมคะ แหมยังไม่เห็นของไงพี่น้องออนโชว์ค่ะโชว์ด้านหน้าเลยค่ะน้องจะได้เห็นเด็กต้องเห็นภาพค่ะ
นะ นะ ไม่ละค่ะไม่ละค่ะนะ
ยังไม่ใช่ตอนนี้
ยังไม่ใช่ตอนนี้
นี่เมื่อกี้จะแซวนะว่าคนเล็กชอบอยู่นิ่งๆจริงเมื่อกี้นอนไปเลย
งง งงงง อ่า
อ่า
ชอบอยู่นิ่งๆ
ไม่
นะ
จริงๆอ่าเริ่มชินแล้วตอนนี้
ชินที่ <laughs> เริ่มชินละ
แล้วก็สำหรับทั้งสองคนนะคะอย่างที่บอกว่านิสัยต่างกันคุณพ่อคุณแม่คนไหนเหมือนคุณพ่อคนไหนเหมือนคุณแม่เมาส์หน่อยได้ไหมคะ
คนน้องจะเหมือนพ่อครับ
แหมคุณพ่อนิ่งๆว่างั้นเถอะ
อืม
แล้วคุณแม่อ๋อคนโตซนเหมือนคุณแม่เหรอคะคุณพ่อหรือยังไง
จะชอบเต้นชอบอะไรอย่างเงี้ยครับชอบเพลงร้องเพลงอะไร
อ๋อชอบการ
ชอบกิจกรรม
อย่างเงี้ยครับ
แสดง
ใช่ชอบการ
คุณแม่ก็
อ่า
แสดงเหมือนคุณ
ใช่ครับใช่ครับ
ชอบอืมคุณแม่ชอบ
แม่
อ่ะตรงนี้มันเปื้อนลูก
แสดงออก
ระวัง
และกิจกรรมสำหรับครอบครัวนี้ค่ะให้ความสำคัญเรื่องภาษาให้ความสำคัญเรื่องการเรียนจนถึงภาษาที่สามเลย
เดี๋ยวเอาหน้าไปลง
ครับ
และกิจกรรมที่ทำกันวันว่างของครอบครัวกันตบุตรมีอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่จะไป
ก็ไปเที่ยวหลังเลิกเรียนก็จะแบบพากลับบ้านเล่นสนามอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ก็พาไปสวนหลวงรเก้าให้เขาแบบ
อ๋อบ้านอยู่โซนนู้น
ใกล้ๆสวนหลวงครับ
ใกล้ๆสวนหลวงรเก้า
แต่ดิฉันชอบเมื่อกี้ค่ะคุณพ่อตอบไปแล้วก็ตอบไม่ได้กดปุ่มคุณแม่แล้วคุณแม่ก็ไม่ไม่ได้งงอะไรคุณแม่พูดต่อได้เลย
ค่ะ
ส่งก่อน
ส่งต่อได้เลยเนี่ยนะแต่ถ้าไม่ไม่ได้กดปุ่มเขาก็จะให้คุณพ่อพูด
ส่งต่อ นี่ไง มีเล่นดนตรีด้วย
มีเล่นดนตรีคนโตเขาจะเรียนดนตรีอยู่
อื
อ๋อเหมือนอย่างเมื่อกี้ที่เขาบอก
ม
ค่ะ
ใช่ไหมคะเล่นดนตรีเล่นบัลเล
นะแล้วไป
เรียนบัล
่ต์
เล่นที่ไหนคะลูกนี่ไปเล่นที่ไหนคะ
เล่ต์
เซ็นทรัลบางนาอ๋อ
อ๋อโอ้ใช่ธรรมดาเขาเปิดสวนน้ำใหม่
ใช่ค่ะ
เอาตกลงบ้านอยู่สวนหลวงรเก้าหรือบางอ๋อมันใกล้กันโซน
<laughs> ใกล้กัน
ใช่ครับใกล้กันนะ
นู้น
ค่ะ
อืม
สนุกไหมคะ และที่หนูทำกิจกรรมทั้งหมดมีอะไรบ้างนะมีเรียนร้องเพลงเรียนร้องเพลงด้วยไหมคะเรียนบัลเล่ต์เรียนดนตรีอะไรบ้าง
ดนตรี
มีอะไรบ้างดนตรีเปียโนเหรอคะ
เล่นเปียโนใช่ไหมลูก
และอะไรอีก
อิเล็กโทรนค่ะ
อิเล็กโทรนและอะไรอีก
อิเล็กโทน
มีแค่เนี้ยค่ะ
และอะไรที่หนูชอบมากที่สุดเลย
อ่า
เทควันโด
เทควันโด
นั่นไง
นี่ว่ายน้ำ
เมื่อกี้ไม่ได้บอกว่ามีเทควันโดพอพูดเสร็จบอกมีเทควันโด นี่ไงเด็กเป็น
อ่า
เนี่ยว่ายน้ำ
อย่างนี้ไง
ใครว่ายน้ำใครชอบว่าย
เอง มันไม่มีแต่คุณแม่
มีอามีอาว่ายน้ำ
กำลังจะ สมัครให้
อ๋อแต่หนูชอบก่อนแล้ว แล้วหนูขอคุณแม่เหรอคะ แสดงว่าคุณแม่หนูใจดี แล้วใครดุคุณพ่อกับคุณแม่ใครดุ
อ่ะ
คุณแม่
ดูไม่ออกเลยอะว่ามีใครดุ
คุณแม่ดุ
เนี่ยตกน้ำแล้ว
เออคุณพ่อคะเมื่อกี้เป็นความในใจของลูกหรือความในใจของคุณพ่อคะบอกคุณแม่ดุ
ใส่
หรือว่าพยายามจะปัดให้พ้นตัวก่อนเลยให้เป็นคุณแม่ดุ
เราให้เราให้อัญญาลองลองแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษหน่อย
เพราะมันหลุดอ่ะ
อ่
มะ
อัญญา
าดีดี
เราอยากเราอยาก
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ดีดี
เห็นว่าแบบว่า
มาใส่ให้
อัญญา
อัญญาแบบว่าแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษหน่อย
เดี๋ยวใส่ให้ที่หลัง
แนะนำตัว
ลูก
สิคะ
หน่อยได้ไหมลูก
แม่ตุ๊กดูอยู่จะได้จะได้เป็นตัวอย่าง
อ่านี่สี่ขวบครึ่งนะเนี่ยลองลองแนะนำตัว
พ่อจบเนี่ยเนี่ย
อ่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ห้าขวบ
อ่ะห้าขวบห้าขวบหนูเป็นสาวแล้วนะหนูเป็นสาวแล้ว
โอเคโอเคอย่า degrade เขา
อย่าว่าเขาเด็ก
เออ
หนูแนะนำตัวเองสิลูก
อ่ะ good evening แล้ว
อ่า my name is อะไรคะ
นะคะ เพื่อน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 ๆที่อยู่ในทีวีจะได้ดูหนูเป็นตัวอย่าง
เร็ว
ใช่
เด็กคนอื่นจะได้พูดภาษาอังกฤษได้บ้างนะคะ
ใช่
เด็กไทยจะได้เก่งๆนะลูกสอนเพื่อนหน่อย
นี่ไงคุณคุณปู่ดูอยู่ด้วยลูกทักทายคุณปู่สิ อ้าว
เร็วทักทาย granddad เร็ว เขินนะเนาะ
เขิน
แต่เด็กนี่จริงๆนะ
เออครับ
ถ้าสั่งให้ทำไม่ทำแต่ถ้าอยู่ในรถคนเดียว
ใช่ครับ
เราอยากจะเงียบๆก็จะพูดภาษาอังกฤษกันตลอด
เออ
พูดไม่หยุด
เวลา
หนู
ครับ
ใช่ไหมคะ
ทำอะไรลูกหนูทำอะไรลูกออกกำลังกายเหรอคะ
นี่ไงชอบอยู่นิ่งๆโอ้
ทำอะไรคะ
อ่ะ
เล่นเล่นโยคะเหรอคะ
เรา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 ดอฟเราดอฟเราดอฟ
เรา
มาม่าใส่
ไหนคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยใส่ได้ไหมคะ
อยากให้คุณพ่อคุณแม่
นี่
เป็นครอบครัวที่ให้ความสำคัญเรื่องภาษานะทำแล้วได้ผลจริงๆ
ใช่
ตั้งแต่รุ่นพ่อนะ ไม่ใช่มารุ่นหลาน
อ่า
ใช่
ค่ะ
ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยได้ไหมคะ จะได้เป็นไอเดียไปเลี้ยงลูกกัน ทีละท่านก็ได้ค่ะ
อ่าโยคะโยคะ
คุณพ่อก่อน
พ่อก่อน
นั่นไงแล้วเพราะคุณพ่อไม่กดปุ่มคุณแม่คุณแม่เลยคุณพ่อพูดก่อน
มันไม่ใช่โยคะ
โอเคบัลเล่บัลเล่
ชอบแบบบ้านนี้ tag team มาก
อ๋อ อยากจะให้เริ่มตั้งแต่เด็กๆอะครับเริ่มตั้งแต่เด็กจะช่วยได้เยอะเลยฮะ
อืม
อืม
ครับผม
เห็นผลมาแล้วเนาะ
ใช่ครับเห็นผลจริง
ค่ะ แนะนำไหมคะให้เริ่มแบบบ้านเราคือคนใดคนหนึ่งพูดภาษาอังกฤษไปเลยแนะนำแบบนี้ไหม
ๆใช่ครับ
อืม
ไม่งั้นถ้าเด็กไม่เข้า
ที่บ้านต้องมีคนเยอะนะ
อ่าถ้าถ้าไม่งั้นเด็กจะหันไปหาคนที่เขาเข้าใจอะครับ
อ๋อเขาก็จะติดพูดแต่ภาษาไทยกับคนที่เขา
อืม
ใช่ครับแล้วคือเขาก็จะไม่พูดพูดกับคนที่พูดภาษาอังกฤษละ
อืม เพราะมันยากใช่ไหมคะ
ใช่
เอาแต่ถ้าสมมุติว่าบางบางบ้านน่ะไม่ได้มีความชำนาญหรือว่าเก่งภาษาอังกฤษมากๆเงี้ยค่ะ
โอ้ เออก็จริง
เราจะแนะนำยังไงดีอะคะถ้าสมมุติว่าอย่างอย่างบ้านเราอะคุณคุณปู่คุณย่าหรือคุณตาคุณยายไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษแต่แบบก็อยากอยากให้แบบลูกๆได้ทดลองเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องทำยังไงดีคะ
เหมือนบ้านดิฉันเนี่ยค่ะอ๋อ เออ มีความคิดเห็นไหมคะ
ก็ให้ดูรายการเป็นภาษาอังกฤษก็ได้อะค่ะ
อืม อ๋
อ๋อหาสื่อมา
ครับ
ออ่า
หาสื่อมาเสริม
ใช่ครับ
การ์ตูนภาษา
ช่วยได้นะฮะ
อาการ์ตูนภาษาอังกฤษอ่า
ใช่ครับช่วยได้จริง
หรือว่าเราส่งลูกเราไปอยู่กับน้องอัญญาดีอ่ะมีเพื่อนพูดภาษาอังกฤษอ่า
นะ แต่อัญญาไม่ยอมพูดภาษาอังกฤษอะแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษหน่อยส
ได้ไหมิคะคนดี
ได้ไหมคะลูก
นะคุณปู่จะได้ดีใจเอาไหมลูก
อ่า
เพราะว่าออกทีวีด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อนๆที่โรงเรียนจะได้เห็นเอาพรุ่งนี้วันศุกร์เอ้ยหยุดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะหยุดแล้วครับ
หยุด
หยุด
หยุดแล้ว
แล้วค่ะ
แล้วอืม
คริสต์มาสหยุดนะถ้าอย่างนั้นให้ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะให้คุณแม่จบรายการแล้วนะหนูไม่ยอมแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษน่ะ
คริสต์มาส เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวหมดเวลาออกทีวีนะ
แล้วเดี๋ยวหมดเวลานะ
คุณปู่รอดู
เนี่ยทักทายคุณปู่หน่อยแล้ว
อ่างั้นเดี๋ยวพร้อมแล้วบอกนะนะคะยังเหลือเวลาอีกนิดนึง
มีอาได้ไหมลูกมีอาได้ไหมลูกทักทายคุณปู่หน่อยแล้วภาษาอังกฤษได้ไหม คนนี้ได้ไหมคะ
ไม่ค่อยได้
ไม่ค่อย
ไม่ค่อย
ครับคน
แต่ฟัง
ได้
นี้ก็ไม่ค่อย
เข้าใจ
ฟัง
เริ่มเข้าใจ
ใช่ไหม
เข้าใจ
ครับเริ่มเข้าใจครับ
ฟังเข้าใจ
คือไปตามคำสั่งได้
My
ใช่ครับ
อื
name is Anya.
ม
อ๋อ my name is อัญญา
โอ้ very
อะไรอีกลูกแหม
อะไรอีกคะอะไรอีกคะ
good very good เก่งลูกดีจังเลย
อะเร็วเร็วอะไรอีกอะไรอีกแล้วคุณปู่รอฟังอยู่ลูก
เดี๋ยวคุณปู่รอฟังอยู่นะคุณปู่ดูอัญญาอยู่
คุณปู่รอฟังอยู่เมื่อกี้คุณพ่อโทรไปบอกคุณปู่ไงบอกให้ดูอัญญาแล้ว สวัสดีคุณปู่ก็ได้ผ่านทางทีวีลูกแล้ว ทักทายคุณปู่หน่อยแล้วคุณปู่จะได้ดีใจ
Good afternoon.
Good afternoon เก่งจังลูก
อ่ะ
ดีจังเลยวันนี้เพื่อนๆในทีวีได้สองคำแล้วได้
เขินอะเขิน อ่ะ
My name is Anya เวลาเราไปเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนชื่อใช่ไหมเป็น My name is แม่ตุ๊กใช่ไหมลูก แล้วก็ได้คำว่า good evening เมื่อกี้พูด afternoon
Good
Afternoon
evening อ่าอีกอีกคำหนึ่ง
evening
afternoon อีกคำหนึ่งขอบคุณนะคะอัญ
<laughs>
ขอบคุณนะคะคุณแม่
ญา เย่ได้สองคำเลยลูกแม่ตุ๊กจะได้พูดเพิ่มได้
อะค่ะ อ่าถ้าอย่างนั้นต้องให้คุณแม่นิยามความหมายของคำว่าแม่ในแบบฉบับของเรานิดนึงค่ะ
ก็ จริงๆคือแม่แต่ละคนก็มีวิธีการเลี้ยงลูกไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าทุกคนก็จะมีสัญชาตญาณความเป็นแม่อยู่แล้วก็คืออยากให้
ค่ะ
อืม
แบบ เลี้ยงไปเลยตามความ เชื่อของตัวเองตามความมั่นใจของตัวเองเพราะยังไงก็ไม่มีถูกไม่มีผิดอยู่แล้วอะ
ค่ะนะเลี้ยงลูกตามสัญชาตญาณของตัวเองนะคะไม่มีอะไรถูกหรือผิดนั่นเองคุณพ่อล่ะคะนิยามความหมายของคำว่าพ่อในแบบฉบับของเรานิดนึง
ค่ะ
ก็
แต่คุณแม่เลยอ่ะกดปุ่มแล้วคุณแม่กดปุ่มแล้ว
หนักใจหนักใจ กระปุ่มกระปุ่มมากระปุ่มกลับมา
ก็
ผม ได้ท้อเลย
อธิบายอธิบายไม่ถูกจริงๆครับเพราะว่าก็ทำตามสัญชาตญาณจริงๆครับ
พ่อเบิร์ด อืม
ทำตามสัญชาตญาณจริงๆค่ะนะ
ก็คือช่วยคุณแม่ให้เต็มที่อะครับ
เนาะ
ครับ
โชคดีของคุณแม่เนาะที่มีคุณพ่ออยู่ข้างๆ
เป็นเป็นเป็นเขาเรียกเป็นเพื่อนที่จะ support คุณแม่ไปตลอดนะคะสำหรับคุณพ่อคนนี้อ่ะวันนี้เราได้เรื่องราวข้อมูลดีๆนะคะจากครอบครัวกันตาบุตรวันนี้ต้องขอบพระคุณทั้งครอบครัวเลยรวมถึงคุณปู่ด้วยนะคะกล่าวถึงคุณปู่ตลอดเวลาเลยนะคะต้องขอบพระคุณมากๆค่ะบ๊ายบายคุณปู่หน่อยแล
supporter อืม อ่า บ๊ายบายคุณปู่กันเลย Goodbye คุณปู่แล้ว Goodbye คุณปู้่
วอ่าขอบพระคุณมากๆค่
Hi ขอบคุณครอบครัว
ขอบคุณค่
ะ
กันตะบุตรนะคะ
ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเชิญทุกๆท่านค่ะแสมลายนิ้วมือที่ต้นรักมัมคลับกับเราแล้ว
ไปปั๊มสี
มาเร็วมาทางนี้ค่ะ
มีสีให้ปั๊มด้วยไปลูกปะปั๊มสีแล้วเซ็นชื่อไปลูกปะ
อ่ะลูก อ่ะให้คุณแม่ก่อนก็ได้ค่ะเอาเตี้ยๆตรงนี้ก็ได้ลูกจะได้ปั๊มด้วยได้ ตรงนี้ก็ได้ค่ะอ่ะจะได้อยู่รวมกันอ่า
มัมแคร์วันนี้นะคะ มีคุณแม่ฝากถามคำถามมาค่ะว่า มีลูกน้อยวัยสองเดือนกับเจ็ดเดือน ควรจะให้ฟังเพลงแนวไหนดี ไปถามคุณหมอพร้อมๆกันค่ะ
Mom care.
เด็กวัยสองเดือนกับเจ็ดเดือนใช่ไหมคะเลือกเพลงแนวไหน จริงๆแล้วนะคะเด็กวัยตั้งแต่ประมาณสองเดือนถึงหกเดือนเขาจะชอบฟังเสียงคนมากกว่าเสียงดนตรีแนะนำว่าคุณแม่ถ้าอยากจะให้เพลงเขาเนี่ยร้องเป็นจังหวะและเพลงสั้นๆง่ายๆมีจังหวะน่ารักน่ารักก็จะส่งเสริมพัฒนาการน้องได้ดีกว่าทีนี้ถ้าเกิดวัยเจ็ดถึงสิบสองเดือนแล้วเนี่ยก็จะแนะนำเป็นเพลงที่มีจังหวะดนตรีได้นะคะสามารถประกอบท่าทางได้นิดหน่อยโบกมือได้ชูมือได้อันนี้ก็จะกระตุ้นพัฒนาการน้องได้ดีกว่าเช่นกันค่ะ
Mom care.
อะอะไร
อะไรลูก อ๋อลืมของลืมของ
อ่ะลืมขอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่ง
ไม่ แป๊บนึงนะลูกอาหาก่อนได้เมื่อกี้นะคะ
อ่ะ ค่ะก็ต้องขอบพระคุณคำตอบจากคุณหมอนะคะแพทย์หญิงอมรรัตน์ค่ะอาภรณ์วิชานพนะคะกุมารแพทย์โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ค่ะ
ค่ะ อมรรัตน์ แล้วก็คุณผู้ชมมีคำถามแบบนี้นะคะ ฝากคำถามเข้ามาใน Facebook ได้นะคะ มัมคลับ ดอท เอ็ม คอท ค่ะ
ใช่แล้ว
ส่วนเรามีคำถามเดี๋ยวนี้เลยจากช่วง Mom's Room ค่ะ
ถูกต้อง ค่ะ เราจะมีภาพของของรางวัลที่จะมอบให้อันนี้เป็นชุดของเบบีเลยนะคะคุณผู้ชมคะ
ค่ะอันนี้ต้องขอขอบคุณของขวัญนี้จากโรบินสันด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะคำถามของเรามีอยู่ว่านะคะคุณภาพชีวิตของลูกของคุณคืออะไร
โอ้โห ตอบได้เลยถ้างั้น
นะมันเป็นเขาเรียก
ถามกว้างๆเลย
ถามกว้างๆแล้วมันเป็นความคิดเห็นของเราเองด้วยไม่ต้องไปก๊อปปี้ใครเลยนะคะ
ค่ะ เพียงแต่ว่าตอบมาที่คิดว่าถูกใจเรามากที่สุดเพราะเรามีหนึ่งรางวัลใหญ่นะคะ
ถูกต้อง
ตอบมาเป็นคอมเมนต์ใต้ภาพนี้นะคะ ภาพของรางวัลนี้อยู่ใน Facebook มัมคลับ
ค่ะ
ดอท เอ็ม คอท ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะ พักกันแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวไปตอบคำถามกันนะคะ รีบชิงรางวัลกันเข้ามาแล้วเดี๋ยวกลับมา Mom's Beauty ค่ะ
ใช่ค่ะ